บ่
ออนซอนเลยพี่น้อง งามคักพี่น้องเอาใส่ผ้าโตะเข้าไว้
บ่ เออโอ้
บางที่นี่ เราได้ดอกน้อยๆใส่เทิงๆอื้อจบคักพี่น้องนี่ เอาไปต้มไปแกงจ้ำกับแจ่ว หัวแตกพี่น้องเอ้ยแจ่วปลาแดกตำบักพริกสดนะ แซ่บบักคักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
มันบ่มี บ่ได้ลงไปพูน
เฒ่ายายเพิ่นไปหาเห็ดมาพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้ โอ้ยงามอยู่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ ได้เห็ดถ่าน
มันเฮาเฮาก็ออกใหม่ค่ะ มันเฮาก็ออก
ดอกใหม่ๆสดๆพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังแม่
ฮะ
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังแม่สีนี่
อันเฮ็ดนาเขียว
โอ้ยเห็ดหน้าแหล่
นะตะกี้มันแหล่มันบ่แหล่นี่นี่เฮ็ดอันนี้นี่เขาเจ้าเอาเฮาบ่มี
เขาเจ้าเอาคืออิหยังหมายความว่าจั่งใด
มันเป็นเฮ็ดหญ้า
อ๋อเห็ดยางบ่นี่ เห็ดยางพี่น้องนี่ เห็ดปวกน้ำฝน เห็ดยางเป็นแนวนี้บ่แม่ เห็ดยางพี่น้องนี่เบิ่งคักๆเด้อนี่เห็ดยาง เห็ดยางพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดกอ โอ้ยบ่แม่นข้อยเว้าผิด เห็ดอันถ่านเห็ดถ่านสีดำพี่น้อง เห็ดถ่าน โอ้ยเห็ดหน้าแหล่ข้อยมุ่นเบิด
เต็มกระตาบอกก็
มาแล้วพี่น้อง ผู้สาวเสื้อเหลืองเข้าป่าโอ้ยคือจบแท้พี่น้อง ไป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 เบิ่งเห็ด มานี่
มีแต่สีเขียว
บ่ได้ไปซื้อแต่ตลาดมาได้พี่น้องไปหามาแต่ดงอีหลีเอาหรอนี่หมาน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  นี่พี่น้องได้มาแล้วนี่ เห็ดปวกน้ำฝนก็ยังออกอยู่เด้
มีเห็ดเก่าดอกนึง
อืม ใส่เห็ดเก่าเบิ่งก่อนนะจั่งใดเขาจั่งเอิ้นว่าเห็ดเก่า
มีดอกเดียวมันเฮาก็สิเหลือมออก
อืมมันก็คือเห็ดไข่เด้หั้นน่ะเนาะ
แม่น มีแต่สีเขียวอีหลีนี่
โอ้ยนี่นี่เห็นแต่ตลาดงามๆพี่น้องอยู่เรือนข้อยก็งามคือกันนี่นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ออนซอนคักเห็ดเขียว เห็ดเขียวพี่น้องเห็ดเขียวเห็ดเขียวดอกน้อยดอกใหญ่มีเบิด เขาจะเอิ้นเห็ดอิหยังล่ะฮึนี่ เห็ดหลังแหล่บ่
จักเขาเลยเฮ็ดหยัง ไม่อยากได้แต่แนวจังซี้
ก็ ก็คือเห็ดก่อเนาะ
อืม
อุ้ยดอกน้อยๆจุ่มออตอไอแต่ก็มีพี่น้อง โอ้ยออนซอนคักพี่น้อง ข้อยบ่ไปตลาด ไกลแล้วพี่น้อง ข้อยให้ยายน้อยไปหาในดงก็ได้ ได้โซ่แล้วพี่น้อง เห็ดหาว แกงลงไปพี่น้องเอ้ย ออนซอนหลายพี่น้อง ทับเห็ดไข่ไปเลย สีเขียวนี่ งามๆเอาเห็ดไข่ลบไปข้างหลังไปเห็ดไข่ เห็ดไคร เห็ดไครจ้าเห็ดไคร ยังบ่เบิดเด้พี่น้อง
อืมบาน บานเบิดละ
อืม
เมื่อวานก็เลาะเมื่อวานก็ได้
เออ
เต็มกระตา
มื้อวานนี่ก็ได้หลาย
เฮ็ดอันนี้แหละคันได้ดอกจั่งซี้
ล้างง่ายบ่ แหยบ่
บ่ล้างง่ายคือหยังนี่เปิดน้ำทั่งโลด
แม่ใหญ่น้อยเลาว่า เปิดน้ำถังเลยพี่น้อง
โทรศัพท์ข้อยโทรดังไผโทรหาวะ
ขอโทษ ไผโทรมาน้อ
ฮัลโหลบ่บ่มี ไปสอนฮวกมาแต่ไส
เพิ่นเอาใส่ข้างหลังเพิ่นนะ อุ้ยงามเว้ย อุ้ยได้หลายครับพี่น้อง
หลังบ้านเจ้านี่บ่
ได้หลายคัก ออนซอนเลยพี่น้อง งามคักพี่น้อง เอาใส่ผ้าโต๊ะเข้าไว้
บ่ เออโอ้
บางทีนี่เราได้ดอกน้อยๆใส่เทิงๆ ไคตั่วเลาเอาดอกน้อยๆใส่เทิงๆเลาบ่เอาดอกเฒ่าไว้ข้างลุ่มพี่น้อง <laughs> คันสิแม่น ซั้นสิมุ่นปานเตะเห็ดคือเขาว่าพี่น้องเอ้ย
บ่ เขาไปเก็บเห็ดซำบ่ปีซำบ่ปุ๋ยมาอีก
บักงามมาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ เห็ดดอกเขียวๆนั่น
เห็ด อันนี้มาแต่ดงนาหว้าครับพี่น้อง อันนี้
เออ
อยู่ในไร่ไผ่แก้วเราพี่น้องเอ้ยนี่
เออเขียวๆดอกเขียวๆ
เห็ดดอกเขียวๆงามๆ
อืมเคๆเรากำลังถ่ายรูปอยู่
อืม เจ้าก็อย่า เจ้า เจ้าก็อย่าสิโยนทั่วทีปทั่วแดนหลายติล่ะ เห็ดข้อยสิบ่งาม นี่พี่น้อง จบบ่ครับ โอ้ย นี่ๆๆเห็ดน้ำหมาก เห็ดก่อ อันนั้นเห็ดก้าวเพิ่นว่าพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝน เห็ดไข่ ถ ถมเอาไว้อยู่ อันนี้เป็นเห็ด อืม จบคักพี่น้อง นี่ เอาไปต้มไปแกง จ้ำกับแจ่วหัวแตกพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกตำบักพริกสดนะ แซ่บบักคักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่ท้องฟ้าวเดะ กินแล้วอิ่มอยู่พี่น้อง นี่แหละ จบบ่จบบ่ นี่ยายน้อยไปหาเนี่ย คนไปหาเด้อหั้น คนไปหาเสื้อเหลืองพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาเห็ดมาตอนมาฝากจากแถวๆบ้านนี่ล่ะพี่น้องจากดงน้ำหว้าจากในไร่ในสวนเฮานี่แหละครับผม
ค่าสร้างจักมื้อ
ลาไปแล้วครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิหาเห็ดงามๆมาตอนมาฝากอีกเผื่อเธอมีเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวเนาะครับมื้อนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย